สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่กันที่สวนหลวงรเก้านั่นเอง วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ก็จะมีค่าเข้าคนละ สิบห้า บาทแค่นั้นเองอยู่ได้ยาวๆจนถึงทุ่มหนึ่งเลยเจ้าหน้าที่บอกดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่สวนหลวงรเก้ามีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
บริเวณแรกนะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นกังหันนะคะ แล้วก็เป็นอาคารนะคะ อยู่กลางน้ำแบบนี้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ให้สำหรับเดินเล่นวิ่งเล่น แล้วทางด้านซ้ายมืออย่างเงี้ยค่ะ ก็จะสามารถนั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ เราว่าจุดไฮไลท์จริงๆของที่นี่เนี่ยก็คืออาคารกลางน้ำนี่แหละค่ะ แต่ต้องขอโทษนะคะ พอดีจำชื่อไม่ได้ว่าอาคารนี้มีชื่อว่าอะไร แต่ที่แน่ๆคือเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าแน่นอนนะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นพื้นที่นั่งเล่นค่ะทุกคนก็จะมีนกมีตัวอะไรอย่างเงี้ยน่ารักค่ะ เด็กๆก็จะชอบ พอเดินต่อมาอีกนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นกำแพงดอกไม้ตรงนี้ คนก็จะเข้ามาถ่ายรูปเยอะมากๆเลย เมื่อเราเดินต่อไปนะคะ เราก็จะข้ามสะพานค่ะ เราก็จะไปเจอกับสวนดอกไม้ มีหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่หนึ่ง บรรยากาศวันที่เราไปเนี่ยต้องบอกว่าร่มรื่นมากๆค่ะ แล้วหนาวมาก ดังนั้นมันเหมาะกับการเดินทั่วสวนมากๆเลย แต่ว่าเราไปช่วงเที่ยงก็เลยอาจจะร้อนแดดนะคะ พอเดินต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราก็จะเห็นแผ่นหินแกะสลักแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้ปลูกไว้เต็มเลย ต้องบอกก่อนว่าสวนดอกไม้แต่ละชนิดเนี่ย ดอกไม้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเกาะเล็กๆค่ะ ไม่แน่ใจนะว่าอันนี้ใช่โซนญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ว่าเขาจะเป็นเกาะเล็กๆนะคะ เหมือนเกาะกลางน้ำก็เอาไว้นั่งได้ ใครที่เดินไม่ถูกไม่รู้จะไปไหนดูแผนผังต่อไปนี้ได้นะคะ เพราะว่าในสวนหลวงรเก้าเนี่ยมีหลายที่มากๆเลย เขาก็จะตั้งชื่อไว้ให้ อย่างเราก็อาจจะไม่ได้ไปครบนะทุกคน แต่ว่าเราเลือกที่จะเข้าสวนอังกฤษค่ะ สวนอังกฤษเนี่ยก็จะมีการแต่งสวนเหมือนตามชื่อเลย คือสวนเหมือนประเทศอังกฤษนะ ดอกไม้เอ่ย ต้นไม้เอ่ย หรือว่าพวกรูปปั้นต่างๆเนี่ยค่ะ ก็จะเน้นไปทางอังกฤษหรือว่าทางกรีกโรมันซะส่วนใหญ่ ซึ่งก็สวยงามค่ะ ซึ่งข้างๆสวนอังกฤษเนี่ย ถ้าเราจำไม่ผิดนะ มันจะเป็นสวนญี่ปุ่นทุกคน แต่เราไม่ได้เดินไปนะคะ เราเดินผ่านอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้มา เราก็จะเจอบรรยากาศ ซึ่งเราได้รูปมาหลายรูปมากๆเลยนะ ตรงนี้ทำให้เราดูเหมือนอยู่ต่างประเทศจริงๆเลย ดอกไม้ที่นี่ก็สวยสวย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆ ทางด้านขวามือสีเหลืองๆ ถ้าเห็นนะ ก็จะเป็น สวนดอกทานตะวัน ต้องบอกว่าเสียงนก เสียงอะไรอย่างเงี้ย เสียงน้ำอ่ะ คือดีมากทุกคน แดด ลมหนาว เสียงนก เสียงน้ำ โอ้โห ไม่ต้องพูด เดินได้ทั้งวันนะคะ พอต่อมานะ ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราแบบ เฮ้ย สวยอ่ะ มันอยู่ในป่าแบบเขาวงกตอะไรอย่างเงี้ยเลยอ่ะ คือต้นไม้สูงแล้วปกคลุมมิดหัวมากค่ะ แทบไม่มีแดดลงมาเนาะตรงเนี้ย พอเดินต่อไปเรื่อยๆก็เจออาคารหนึ่งค่ะ สะดุดตามากๆ นั่นก็คืออาคารพืชในร่ม โห ตอนแรก อยากจะหยุดตรงนี้เลยค่ะ เพราะว่าข้างในก็ไม่ร้อน แล้วก็มีบ่อน้ำนะ มีปลาคาร์ฟอยู่ด้วย ต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ย ก็คือน่ารักมากๆ ทำเหมือนแบบ อยู่บ้านเลยอ่ะทุกคน คือสวยสวย จบจากตรงนี้นะคะ พอเราเดินออกไปเรื่อยๆ เราก็จะเจอโดมแบบนี้อีกหนึ่งโดม ซึ่งโดมนี้เนี่ยเราไม่แน่ใจนะว่าเขาชื่อว่าโดมอะไร แต่ที่รู้ๆคือเป็นโดมที่มีแต่พืชเขตร้อนนะทุกคน อย่างเช่นพวกกระบองเพชรหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งเข้าไปแล้วก็ร้อนเลย รับรู้ถึงความร้อนได้เลยอะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะ ที่ทุกคนจะสามารถถ่ายรูปกลางโดมได้ เพราะว่าโดมมันสวยมากๆเลย แล้วก็ แสงสีอะไรอย่างเงี้ยก็ดีค่ะ ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ทะเลทรายจริงๆเลยใช่ไหมล่ะ ตรงนู้นมองไปไกลๆค่ะทุกคน อันนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเรือนไทยกลางน้ำนะ ซึ่ง เราเข้าไปตรงนั้นไม่ได้เนาะ เราเลยถ่ายมาแค่เฉพาะภายนอก ภายนอกของตรงรอบๆเกาะต้องใช้คำว่าเกาะละกันนะคะ ก็จะมีต้นไม้มากมาย ซึ่งดอกนี้เป็นดอกที่เราชอบมากๆ นั่นก็คือดอกไฮเดรนเยียค่ะ
เอาล่ะค่ะทุกคน ที่โชว์ไปทั้งหมดในคลิปนะ อยากจะบอกว่ามันเป็นแค่เพียงประมาณหนึ่งส่วนสามของทั้งหมดที่สวนนี้นะคะ ซึ่งใครมีเวลาเยอะเนี่ยก็อยากให้ลองมาเดินสวนนี้ดูนะคะ เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็มีหลายที่ให้พักผ่อน น่าพาครอบครัวมามากๆเลย ยังไงฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย